ธนาคารกลางของทั้งโลกแข่งกันขึ้นดอกเบี้ย ธนาคารของจีนลดอัตราดอกเบี้ย ทั่วโลกเนี่ยอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับสูง และธนาคารกลางของทั้งโลกเนี่ยแข่งกันขึ้นดอกเบี้ย เพื่อที่จะสกัดเงินเฟ้อ แต่ธนาคารของจีนทำสิ่งที่สวนกระแสกลับลดอัตราดอกเบี้ย แสดงว่าต้องการกระตุ้นอสังหาหรือลดเพดานหนี้ในด้านอสังหา ภาคอสังหาของจีนเริ่มมีปัญหา คือธนาคารกลางของจีนเนี่ยลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของลูกค้ารายใหญ่เนี่ยเพื่อที่จะให้คนกลับมาซื้ออสังหามากขึ้น หรือว่าให้คนผ่อนหนี้น้อยลง ซึ่งก็สวนทางกับกระแสโลก บริษัทอสังหาในจีน 2-3 บริษัทเนี่ยเริ่มผิดชำระหนี้ ก็มีนักวิเคราะห์เริ่มกังวลว่าฟองสบู่อสังหาของจีนเนี่ยกำลังจะแตกแล้ว เริ่มจากเอเวอร์แกรนด์ช่วงปีที่แล้วเนี่ยผิดนัดชำระหนี้ประมาณ 300,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทำให้บริษัทเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการจีนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องเข้ามาควบคุมดูแลอีกบริษัทหนึ่งชื่อ Modern Land China เป็นบริษัทขนาดเล็กกว่า Evergrande ตอนนี้ก็ผิดชำระหนี้เกือบ 200,000 ล้าน สะท้อนให้เห็นถึงจีนเนี่ยยังมีอะไรอีกมากที่ซุกอยู่ใต้พรม มันก็รอวันที่กำลังจะระเบิดออกมา จากที่จีนเติบโตแบบก้าวกระโดด อสังหาเนี่ยก็เป็น ส่วนประกอบประมาณ 30% ของ GDP จีนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ หลังจากที่ Financial Times เนี่ยวิเคราะห์ออกมาเนี่ยจีนเนี่ยสร้างบ้านประมาณ 65 ล้านหลัง แล้วตอนนี้ก็ยังไม่มีคนอยู่ 65 ล้านยูนิตเนี่ยมากกว่าประชากรทั้งประเทศของฝรั่งเศส หรือว่าครึ่งหนึ่งของรัสเซียเลยทีเดียว อสังหาในเมืองใหญ่ๆในจีนเนี่ยอย่างเซี่ยงไฮ้หรือว่าเซินเจิ้นเนี่ยมีมูลค่าสูงกว่าตลาดที่บูมอย่าง LA หรือว่านิวยอร์กซะอีก มันเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือทางการจีนเนี่ยควบคุมเงินไม่ให้เศรษฐีใหม่หรือนักลงทุนจีนเนี่ยเคลื่อนย้ายเงินออกนอกประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือลงทุนในอสังหา มันก็ทำให้อสังหา bubble ราคาอสังหาในเมืองใหญ่ๆของจีนเนี่ย พุ่งสูงขึ้นกว่าความเป็นจริง อย่างยกตัวอย่างอย่างในเซี่ยงไฮ้เนี่ยค่าเฉลี่ยของรายได้ต่อหัวก็ประมาณ 10,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคน ถ้าเปรียบเทียบกับในอเมริกาเกือบ 19,000 ก็คือมากกว่ากันเกือบ 7 เท่า แต่ราคาอสังหาในเซี่ยงไฮ้เนี่ยกลับสูงกว่า การ develop โครงการขนาดใหญ่ของจีนเนี่ยเป็นเหมือนกับงูกินหาง ยกตัวอย่างของกรณีของ Evergrande ที่กำลังประสบปัญหาอยู่ของ Evergrande เนี่ยก็คือแทนที่จะมีเงินครบหมดแล้ว ก็คือเขาก็จะขายโปรเจกต์ก่อน ขายอสังหาก่อน แล้วก็ระดมเงินจากผู้ซื้อบางส่วน แล้วก็มาสร้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยไปยื่นกู้แบงก์ กลายเป็นเงินกู้ที่เอามา ก็เอาไปทำต่ออีกโปรเจกต์หนึ่ง ก็จะทำเป็นงูกินหางเรื่อยๆ คือแทนที่จะรอให้ ผู้ซื้อโอนครบหมดเรียบร้อย กลายเป็นกู้เงินมาครั้งหนึ่งเนี่ย ทำได้ทั้ง 4-5 โปรเจกต์ มันก็กลายเป็นฟองสบู่ขึ้นมา เหตุการณ์แบบนี้มันน่าจะดีในช่วง เศรษฐกิจบูม หรือว่าเศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาขึ้น ที่ยังมีกำลังซื้อเป็น real demand จริง ๆ แต่พอช่วงเศรษฐกิจขาลงเนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าจีนเนี่ยตอนนี้ก็มีเขาเรียกว่า Ghost City ยกตัวอย่างอย่าง เมืองฉงชิ่ง ประชากรทั้งเมืองเนี่ยหยุดจ่าย mortgage เพราะว่าโครงการยังสร้างไม่เสร็จ แล้วก็ ประสบปัญหากับหนี้ มันก็ทำให้ developer เนี่ย default ที่เกิดขึ้นมาตอนนี้คือหลังจาก pandemic มันก็ทำให้ GDP ของจีนเนี่ยที่เคยโตประมาณ 6-8%ต่อปี และตอนนี้คาดการณ์ว่าจะลดเหลือประมาณ 2%มันทำให้ เศรษฐกิจเนี่ยเริ่มชะลอตัว แล้วอสังหาของพวก developer ที่กู้กันมาซื้อเนี่ย ทำให้หมุนเงินไม่ทัน กลายเป็นหลาย ๆ โปรเจกต์เนี่ยก่อสร้างกันไม่เสร็จ บางทีผู้ซื้อเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่แล้ว แต่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลย สร้างเสร็จ 60-70%มันทำให้ ปัญหาที่อยู่ใต้พรมเนี่ยเริ่มส่งกลิ่นออกมายังไม่ใช่แค่นั้นนะครับ จีนก็สร้าง โครงการ infrastructure ขนาดใหญ่ แล้วตอนนี้คนใช้เองก็น้อยลง เพราะหลังจากเศรษฐกิจจะงักงัน ภาค การธนาคารของจีนเนี่ยอาจจะเจอ ปัญหาหนี้เสียจาก อสังหา ประมาณ 350,000 ล้าน ดอลลาร์ เพราะว่าตอนนี้ประชาชนหลายเมืองหยุดจ่ายหนี้อสังหา มันอาจจะทำให้ธนาคารพวกนี้ ประสบ ขาดสภาพคล่อง แล้วก็ถึงขั้นกับล้มละลายได้ ก็ต้องคอยดูนะครับว่า ในปีนี้เนี่ยจะมี ปัญหาคล้ายๆซับไพรม์แต่เป็นเวอร์ชั่นของจีนเอง หรือไม่ วิกฤตเรื่องอสังหาในจีนเนี่ยอาจจะลุกลามกลายเป็น หนี้ก้อนโตของรัฐบาลจีนที่กำลังจะรอแตกออกมานะครับ Local government ของรัฐบาลจีนเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณ 7 ล้านล้าน US ดอลลาร์ ก็คือ นโยบายของ รัฐบาลจีนนั่นแหละว่าให้ local government เนี่ยแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยสร้างผลงาน สืบเนื่องมาจากนโยบาย One Belt One Road ก็คือการขยาย ทางรถไฟความเร็วสูง เส้นทาง infrastructure เนี่ยเป็นเครือข่ายของ จีนทั้งประเทศ รัฐบาล ท้องถิ่นแต่ละรัฐบาลเนี่ย ก็กู้เงินก็เป็นหนี้ มหาศาล แล้วทางการจีนเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมา จัดการดูว่า สามารถจะควบคุมฟองสบู่ตรงนี้ไม่ให้แตก ออกมาลุกลามถึง ระดับประเทศได้อย่างไร ถ้าฟองสบู่แตกออกมาแล้วเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องกระทบถึง หลายๆประเทศที่นักลงทุนจีนไปซื้ออสังหาไว้ประเทศไทยก็เหมือนกัน แล้วมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่า หลังจาก pandemic โควิดเนี่ย เศรษฐกิจจีนชะลอตัวเนี่ยกระทบกับเศรษฐกิจโลกได้อย่างไร